สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูจะมีโชคลาภหรือไม่ ถ้ามีโชคลาภจะมีเกี่ยวกับด้านใด และเลขมงคลของชาวราศีธนูคือเลขใด มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ ลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใดและ เลขมงคลของชาวราศีธนูคือเลขใด เราจะได้ เอ่อลูกรูปที่เป็นเป็นลูกศรที่วนเวียนอยู่นะคะ เขาบอกว่าถ้าโชคลาภของชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นคือเลขเก่าๆที่เคยเล่นนะคะ เลขเก่าที่เคยเล่นหรือเลขเก่าที่ออกไปแล้วอาจจะหวนกลับมา แต่ต้องไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภกับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ใครที่ทำขยันทำบุญทำทาน เป็นช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตอบแทนคุณงามความดีให้กับคุณ ใครที่ขยันทำบุญ ใครที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลตัวคุณ คุณจะได้รับผลตอบแทน เอ่อ สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนและตอบแทนคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องด้านหน้าที่การงาน เขาบอกว่าก็มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน การงานของคุณอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ก็จะสามารถทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบชัยชนะได้ หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคู่แข่ง ดังนั้นใน ในช่วงของ ปักหลังของเดือนกรกฎาคมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลาภลอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก จัดว่าดีสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องลาภลอย คุณอาจที่จะได้ เอ่อ ไปซื้อหุ้นกับผู้อื่นมากกว่าที่จะซื้อคนเดียว อาจจะต้องไปอาศัยดวงของคนอื่น อาจจะได้เงินจำนวนมาก คุณอาจที่จะซื้อในจำนวนเยอะ หรือคุณอาจจะเสี่ยงแค่เพียงนิดเดียว คุณก็จะได้นิดเดียว สุดแล้วแต่โชคลาภของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นเรื่องการงานก็ยังคงจะต้องทำงานที่เข้าไปร่วมเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆอยู่ แล้วก็ได้จัดสรรปันส่วนในส่วนที่คุณควรจะได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักก็ค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งนะ แต่คุณมีความโดดเด่น เพราะฉะนั้นความรักในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นเกณฑ์ของการรักเผื่อเลือก ดังนั้นอาจที่จะต้องดูด้วยนะว่า ตัวเราเป็นรักเผื่อเลือกสำหรับเขาหรือเปล่า หรือเขาคือรักเผื่อเลือกสำหรับเรา เพราะฉะนั้นต้องจัดสรรแบ่งปันเวลาให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าคนนี้คือคนที่เราสนใจ อาจจะเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณก็ได้นะ ดังนั้นในช่วงจังหวะ ในช่วงจังหวะเนี้ยสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู เขาบอกว่าเรื่องความรักก็ค่อนข้างโดดเด่น เรื่องการงานก็มีคนให้การส่งเสริมสนับสนุน เรื่องโชคลาภต้องไปอาศัยดวงของคนอื่นด้วย ถ้าจะเอาดวงของเราเองคนเดียวอาจที่จะไม่ ไม่โอเคนะนะคะ เพราะเราต้องไปเสริมไปอาศัยดวงคนอื่น เพื่อจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องด้านโชคลาภ เพราะลำพังเราคนเดียวอาจจะยังไม่ได้ เลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามอย่าทิ้งนะ มีเกณฑ์ที่จะได้สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ดังนั้นสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู บางคนอาจจะถามอ่าแล้วมาดามมีเลขเด่นเลขอะไรที่ ที่แนะนำไหมในช่วงเดือนในช่วงงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลขเด่นที่มาดามจะให้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูคือ ห้าแปด เลขรองนะคะคือ สี่ เจ็ด หก สอง ศูนย์ เลขที่ต้องระวังอาจจะมาแบบสายฟ้าแลบหรือม้ามืดเลยก็ได้ ก็คือเลข หนึ่ง สาม นะคะ ใครที่มีเลขอยู่ในใจบ้างแล้ว หรืออาจที่จะไปโดนใจตรงกับเลขของคุณก็ลองเสี่ยงโชคดู ถ้าไม่ถูกรางวัลเลขท้ายคุณก็อาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเลขมงคลที่มาดามจะให้ เลขมงคลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเลขที่จะให้เอาไปเสี่ยงโชค แต่สำหรับใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะ สุดแล้วแต่วาสนาของแต่ละคน แต่เลขมงคลอันนี้จะให้ไปเสริมเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานต่างๆของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู อ่ะ เรามาดูหมายเลขแรก หมายเลขแรกได้ เก้าเจ็ด นะคะ หมายเลขที่สองได้ ห้าเจ็ด อะไรเนี่ย เจ็ดอีกแล้ว อ่ะ เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด มาดูหมายเลขสุดท้ายจะได้อะไร หมายเลขสุดท้ายได้ สามศูนย์ อืม ทีนี้เรามาดูนะ ว่าจะเสริมสิริมงคลเกี่ยวกับด้านใด อ่ะ จัดว่าดีอยู่เหมือนกันนะ เลขเหล่านี้นะคะ เลขเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เรา มันดูยืดเยื้อ มันดูต้องรอคอยมานานแล้วเนี่ย มันอาจที่จะทำให้เราสำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้น เก้าเจ็ด บอกถึงการที่ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความทันสมัย เทคโนโลยีต่างๆ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องด้าน เอ่อ เขาเรียกว่า โรงงานใครทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโรงงานต่างๆเนี่ยหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านเช่า แฟลต หรือว่าคอนโดหรือใครมีบ้านเช่าใครมีคอนโดใครมีอพาร์ตเมนต์จัดว่าดีนะคะจัดว่าดีมีความอุดมสมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยเลขนี้ถ้าสำเอ่อบางคนถามว่าอ่ะแล้วถ้าทำงานออฟฟิศล่ะทำงานประจำล่ะเขาบอกว่าทำงานประจำก็ให้เขียนเลขเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามศูนย์เนี่ยใส่กระดาษกาวก็ได้นะคะเขียนตัวเล็กๆไว้แล้วแปะไว้ที่โต๊ะทำงานเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเสริมเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะมีคนให้การสนับสนุนคุณนะคะสนับสนุนแบบว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตลอดนะแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ก็เรียกว่าคุณอาจที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกฟลุกกันเลยทีเดียวอะไรที่บางทีรอมานานแล้วเนี่ยบางทีอาจจะได้แบบปุบปับกระทันหันแบบไม่คาดคิดนะคะเพียงแต่ว่า เอ่อในช่วงของ ปักแรกไอ้ปักหลังปักหลังของเดือนกรกฎาคมเนี้ยชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างในบางสิ่งบางอย่างอาจจะเรามีความรู้สึกว่าเจ้านายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายกับเราดังนั้นน่ะ ให้เราให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะให้เรามีเลขเหล่านี้ไปไว้ท่านจะได้เมตตาเรามากยิ่งขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเนี่ยธุรกิจที่มาดามพูดในทีแรกเกี่ยวกับห้องเช่าเกี่ยวกับแฟลตเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโรงงานต่างๆหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านเออเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ พวก ของมีเสียงอย่างเช่นบางคนทำพลุทำประทัดทำเกี่ยวกับ อาวุธ นะคะอาวุธ มันก็ไม่ใช่เรื่อง เรื่องที่ถูกกฎหมายสิต้องทำแบบถูกกฎหมาย จะส่งผลดีให้กับตัวคุณถ้ามี เอ่อเลขเหล่านี้นะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเอ่อ เรื่องอาหารการกิน ก็จัดว่าดีนะคะใครทีนี้ถ้าเกิดบางคนถามว่าอ่ะแล้วธุรกิจสีเทาสีดำล่ะสีดำเนี่ยมาดามไม่สนับสนุนแต่ถ้าธุรกิจสีเทาอย่างเช่นทำงานกลางคืนเปิดผับเปิดบาร์เปิดคาเฟ่ต่างๆมีเลขเหล่านี้จะช่วยเสริมไหมถ้ามีเลขเหล่านี้เนี่ยให้ตัดห้าเจ็ดออก เพราะว่าตัดห้าที่ตัดห้าเจ็ดออกเนี่ยคุณอาจจะเจอลูกค้า ลูกค้าที่ดีเหมือนเหมือนลูกค้าประจำอะที่มามันดีแค่ช่วงแรกๆเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยจะออกลายนะคะเพราะฉะนั้นตัดห้าเจ็ดออกสำหรับใครที่ทำธุรกิจกลางคืนเปิดผับเปิดบาร์ส่วนใครที่ทำธุรกิจด้านการให้บริการนะคะด้านการให้บริการต่างๆก็ให้ตัดห้าเจ็ดออกเช่นกันให้มีแต่เก้าเจ็ดแล้วก็สามศูนย์คุณก็จะเจอลูกค้าที่เข้ามาดีนะคะบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านการให้บริการบางทีจะเจอลูกค้าดีแล้วอุ้มชูเราเลี้ยงดูเราในอนาคตข้างหน้าได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขเหล่านี้มันจะเสริมในแต่ละธุรกิจที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นใครทำธุรกิจด้านใดก็ เลือกเลขเอานะคะ อย่างที่มาดามบอกว่าถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นว่า ทำ อพาร์ตเมนต์ ทำห้องเช่า ทำบ้านเช่า ทำโรงงาน ก็มีทั้งสามเลขได้เลยนะคะ ส่วนถ้าทำงานกลางคืน ธุรกิจเกี่ยวกับ ผับบาร์คาเฟ่ต่างๆ ห้าเจ็ดไม่ควรมี งานด้านบริการ ห้าเจ็ดไม่ควรมี งานธุรกิจ เอ่อ ใครที่ทำงานประจำ ลูกเป็นลูกน้อง หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ ห้าเจ็ด ตัดไปออกตัดออกไปก่อนนะคะ ไม่ควรมี ส่วนใครจะเอาเลขสามตัวนี้ไปเป็นเลขมงคลหรือไปเป็นเลขที่ เสี่ยงโชคก็สุดแล้วแต่คุณนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน บางทีคุณอาจจะไม่ถูกเลขท้าย แต่คุณอาจจะไปถูกรางวัลเลยก็ได้ ก็ สำหรับเอ่อวัยรุ่นวัยเรียนอ่ะต้องบอกก่อนสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนใครที่มีเกณฑ์ของการอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ จะได้ไปไหมได้แต่ช้าหน่อยนะ ต้องบอกก่อนเลยได้แต่ช้าหน่อย ใครที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศมีตัวเลขเอาแค่เก้าเจ็ดกับสามศูนย์พอห้าเจ็ดไม่ต้องนะคะ เขียนใส่ติดโต๊ะ หนังสือที่เรานั่งเขียนหนังสือก็ได้ หรือใส่ไว้หลังเคสโทรศัพท์ด้วยก็ได้นะคะ ก็จะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ส่วนใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการนำเข้าส่งออก การนำเข้าส่งออกในที่นี้จะมีทั้งสามหมายเลขเลยก็ได้ หรือจะเอาแค่เก้าเจ็ดกับสามศูนย์ก็ได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะอ้อนิดนึงขออภัย ถ้าเสริมเกี่ยวกับเรื่องความรักต้องเสริมนิดนึง มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องความรักมาด้วย ถ้าเสริมเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะ คุณจะพบรักกับชาวต่างชาติที่ต้องมีอายุมากกว่านะ ถึงจะดี จะให้การส่งเสริมสนับสนุนเลี้ยงดู เลี้ยงดูคุณหรือช่วยเหลือ support spoil คุณได้นะคะ ต้องก็มีตัวเลขเหล่านี้ซะ แต่ว่าห้าเจ็ดจะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้สำหรับ เรื่องความรักนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิล มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษเป็นคอร์สสุดท้าย ปิด job และลูกเต๋าหมดแล้วนะคะ ไม่มีสอนแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ช่วงปลายปลายเดือน จะเปิดรับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ ลูกลูกเต๋าเหลืออยู่ ยี่สิบ ชุดสุดท้าย ค่าเรียนถูกมาก เป็นการสอนแบบส่งท้ายเพียง ห้าร้อย บาท เอ่อ ค่าเรียน ห้าร้อย ค่าลูกเต๋า หนึ่งพันสองร้อย ค่าหนังสือ สองร้อย บาท ใครสนใจที่จะเรียนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าเรียน เอ่อ มา ใครสนใจที่จะเรียนทัก inbox มา มาจองคิวเรียนกัน แล้วก็ต้องโอนเงินค่าลูกเต๋า ค่าเรียน ค่าหนังสือ พร้อมทั้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มา ค่าส่งไม่ต้องมาดามส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียน ค่าครูนะคะ สอบถามค่าครู และจองคิวดูดวงกันได้ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ